you did sometimes seeing eyes of mine love, love, love I wanna be strong, strong we're doing wrong, wrong, wrong but I'll try to fix it love, love, love I wanna be strong, strong we're doing wrong, wrong, wrong but I'll change it change it นะคะน้องเบนชี่ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะเป็นเด็กน่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นที่รักของ,องเพื่อนนะคะสุขภาพร่างกายดงขอบคุณค่ะว,วันนี้คุณรูขอมต้อแทนเพื่อน,อน,นด้วยนะที่หนูเอา วันนี้มามีมาให้ฟูนขูด้วยนะคะ อนุพอนมมือขึ้นค่ะขอให้น้องเฟชชี่เป็นเด็กดีเด็กน่ารักสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กที่น่ารักของเพื่อนเพื่อนและก็ตั้งใจเรียนหนังสือเข้าใจไหมคะอ่าทีนี้หนูเป่าเค้กเลยลูกเป่าแรงแรงค่ะเป่าแรงแรงค่ะอ่าปอบมือ ค่ะค่ะต่อไปลูกก็ให้เบสซี่เรียนเก่งๆเหมือนเพื่อนเพื่อนค่ะต่อไปส่งไม้ให้เพื่อนลูกเบสซี่ค่ะต่อไปต่อไปได้เบสซี่เป็นเด็กดีค่ะขอให้เบสซี่เรียนเก่งๆค่ะขอให้เบสซี่เป็นเด็กน่ารักขอให้เบสซี่เป็นเด็กน่ารักเรียนเก่งๆค่ะฉันก็ได้เรียนเก่งเหมือนกันไง ขอให้เบชี่สุกภาพดีแล้วก็ขอให้เบชี่เกียงเกียขอให้เบชี่เป็นเด็กดีเป็นเด็กีเป็นเด็กดีอ่ะเอาไว้พอลินไวพอลินเบชี่ค่ะเป็นดีเป็นเด็กดีเชี่เป็นเด็กดี ขอให้เบสี่เป็นเด็กดีใเบสต้เป็นเด็ก่าลให้เบี้ด้วยขอให้เเป็นเด็กน้าละให้เบี้รวยให้เบ้บี้ถึงกับ้านขา้าย I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. See?